สวัสดี พวกเธออยู่ที่เนินห้าร้อยหรอ มาเจอน้องที่เนินห้าร้อยค่ะคุณผู้ชม น้องน่าจะเฝ้าที่ฐานปฏิบัติการเนินห้าร้อยแต่ฐานนี้ปิดไปแล้วนะคะคุณผู้ชม เราขึ้นมาดูแล้วก็พบน้องๆอยู่ น้องน่ารักมากเลย น้องน่าจะเฝ้าอยู่ที่นี่ เมื่อกี้เห็นอยู่ที่ฐานพระแล้วก็เดินมาที่นี่ ไม่มีอะไรมาฝากน้องๆเลย ขึ้นมายากลำบากมากเลย อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามดูค่ะ น้องน่ารักมากเลย น้องชื่ออะไร น้องดำเหรอ ดำ ดำ ขาว ขาวดำ น้ำตาล ขาวดำน้ำตาล ขาวดำ น้ำตาล เฝ้าเนินห้าร้อยค่ะ ขาวดำน้ำตาลเฝ้าเนินห้าร้อย มีคนที่จะมีคนพยายามจับน้องนะคะ อันนี้เป็นการสังเกตว่าเขาเป็นมิตรค่ะ
ว่าไงคะ
เขาเป็นมิตร เขาน่ารักดูสองมือสองขา
อืมของข้านะคะ ของข้านะคะ
เขาคงหิว เราไม่มีอะไรมาฝากเขาเลยค่ะ เราไม่คิดว่าเราขึ้นมาแล้วเราจะมาเจอแบบนี้ เขาน่ารักมากเลย ไปละ ไปละ เรามีแต่กาแฟ
สามร้อยเมตร แต่เราไม่มีเพื่อนเข้าไปเลยน้องอยากเข้าไปอยู่
ไม่เข้าไป
มันเป็นจุดชมวิวเนินห้าร้อยเนี่ยน้อง
ไม่เข้าไป
สามร้อยเมตร
นี่ค่ะคุณผู้ชม น้องๆเฝ้าเนินห้าร้อย